संसार की हर शय का इतना ही फसाना है, एक दिन से आना है, एक दिन में जाना है। जाเกิดมา
ท่านนี้ใช่ไหมคะที่แฟนๆบ่นว่าคิดถึงมากจริงๆค่ะพอเชิญมาสารพันลั่นทุ่งบางเขนทีไรนะคะทำเอาเรตติ้งยอดวิวออนไลน์ถล่มทลายจริงๆก็ต้องยกให้ลูกทุ่งภารตะคนแรกของไทยคุณอาสุมิตรสัจเทพนี่แหละค่ะเพราะจริงๆเนี่ยไม่ร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตกันมานานแล้วนะคะจะจับไมค์ก็ช่วงที่ออกทัวร์กับเพื่อนๆค่ะก็คือถ้าอยู่บนรถทัวร์เนี่ยคุณอาจับไมค์ร้องเดี่ยวๆเลยนะ
ครับ เจอเพื่อนตือนะ
เพื่อนๆก็ตื้อนะคะคนนี้รู้เลยว่าแฟนๆคิดถึงเยอะค่ะหลังจากมาออกสารพันลั่นทุ่งเนี่ยอาจไม่ได้เจอตัวกันเลย2ปีได้แล้วนะคะไหนๆสัปดาห์นี้จัดเป็นธีมลูกทุ่งที่คิดถึงให้แล้วก็เลยอยากจะพาไปเที่ยวบ้านคุณอาสุมิตรสัจเทพค่ะได้เห็นอะไรบ้างคุณกวินภพที่บ้านคุณอา
มีทั้งภาพหาดูยากนะครับ สมัยอดีตเลยร่วมกับนักร้องดังหลายคน แล้วก็เป็นของสะสมของคุณอาด้วย เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะไปดูอีกคนนึงก่อนค่ะ
จึงลงคิดทำชั่วเมามัวลืมตนหลง
จากปากช่องไป สู่เมืองวิไล หัวใจมาด่วนลืม ปากช่องแดนดงรักคงไม่ถูกดื่มเหงื่อน้องไหลซึมทำไรไถนา ข้าวโพด
ถูกใจแน่นอนนะคะน้ำเสียงแบบนี้ค่ะใครคิดถึงอยู่บ้างคุณแม่น้ำอ้อยพรวิเชียรนะคะคนนี้กว่าจะตามตัวได้ก็ยากเหมือนกันค่ะตอนนั้นให้มาพร้อมคู่ขวัญอาเก่งสัญญาพรนารายณ์นะคะเขามีเพลงดังร้องแก้กันเยอะเลยทีเดียวค่ะแล้วก็มีเพลงรักนะคะเป็นชื่อของทั้งคู่ด้วยสัญญารักน้ำอ้อยนะคะอันนี้เป็นการการันตีเลยว่าดังสุดๆนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยยกหูโทรหาคุณแม่น้ำอ้อยเนาะก็คือล่าสุดนี่แหละเพิ่งโทรไปเลยอัปเดตข่าวคราวนะคะกับแฟนๆ
ใช่ครับ
ตอนนี้คุณแม่บอกว่างานคอนเสิร์ตยกเลิกหมดเลยลูกนะคะก็เลยทำให้ธุรกิจที่ทำอยู่อย่างการออกแบบชุดหางเครื่องเนี่ยต้องหยุดไปด้วยนะคะแต่พอมาอยู่กรุงเทพแล้วงานก็ต้องหยุดชะงักแบบนี้อยากจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้เพราะกลัวว่าตัวเองอยู่ในพื้นที่เสี่ยงจะเอาโรคเอาอะไรกลับไปฝากคุณแม่ที่ลพบุรีหรือเปล่าไปไปมาๆตอนนี้เลยไม่กล้ากลับบ้านอีกค่ะ
เห็นดาวเคียงเดือน เหมือนเตือนความจำ โอ้ใจพี่ช้ำน้ำตามันตกในเพราะนาง
ยังมีลูกทุ่งคนดังที่คุณผู้ชมคิดถึงอีกเพียบเลยนะคะคัดมาให้เน้นๆเลยค่ะทั้งเจ้าของเพลงขี่เก้งอย่าลืมเกวียนคุณอาภูมินทร์อินทพันธ์นะคะมีแม่เรียมดาราน้อยด้วยซึ่งถ้าใครจำได้ตอนแม่เรียมมาเนี่ยมีศิลปินอีกหนึ่งท่านมาเซอร์ไพรส์ด้วยเดี๋ยวจะให้ดูกันเต็มๆแน่นอนนะคะ และที่สำคัญคุณผู้ชมที่กำลังรอว่าเมื่อไหร่จะพาคนลูกทุ่งที่คิดถึงคนอื่นๆมาสักทีโทรมาถามคนนู้นคนนี้นะคุณกวินภพหลายรอบแล้วว่าคนไหนอยู่ที่ไหนเป็นยังไงบ้างพูดเลยว่าวันเสาร์นี้คุณผู้ชมต้องรอฟังนะคะเราจะมีมาอัปเดตด้วยคนที่คุณผู้ชมถามมาว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างมีใครบ้างคะที่คุณผู้ชมถามมา
ใช่ครับ เอาคร่าวๆก่อนแล้วกันนะมีคุณแม่กุหลาบดำหนามคมนะครับ
จ้ะ
มีคุณรุ่งทิพย์ทานทอง แล้วก็มีคุณมนไพรลูกราชบุรีแล้วก็คุณก้องไพรลูกเพชรด้วย
แล้วก็ยังมีอีกหลายท่านเลยนะคะรอฟังกันวันเสาร์นี้บ่าย 3 โมงได้เลยค่ะพรุ่งนี้แล้วนะสารพันลั่นทุ่งบางเขนค่ะ